รายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทวีพิชัยชโย
พกถุงผ้าไปช้อปปิ้งแทนการใช้ถุงพลาสติกนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการ Guess My Age รู้หน้าไม่รู้วัย จบแล้วชมละครชุดนางสาวส้มหล่นค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย